สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านสวนไก่แก้วใส่บาตรแต่เช้าเลยนะคะ เอาบุญมาฝาก FC ทุกคนค่ะ และวันนี้พาชมสวนกันสักนิดนึงนะคะ ดูแลต้นไม้ไปถึงไหนแล้ว อยู่กับต้นไม้ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ กล่องอะไรเอ่ย บ้านสวนไก่แก้วขออนุญาตเปิดให้ FC ทุกคนดูนะคะว่านี่เป็นกล่องอะไร ว้าว อ่านให้ทุกคนฟังดีกว่าค่ะ นี่ก็คือครบรอบหนึ่งปี บ้านสวนไก่แก้ว Channel บ้านสวนไก่แก้วตั้งใจเอามาฝาก FC ทุกคนค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาฝาก ก็เลยทำเค้กวันเกิดครบรอบหนึ่งปี และพันไม้สวยๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เห็นไหมคะว่า มุมบ้านเราเล็กๆ จัดตกแต่งด้วยพันไม้นานาชนิด ไม่ว่าจะพันเล็กหรือพันใหญ่ ก็สวยงามงดงามขึ้นมาได้เลยค่ะ น่าชื่นใจนะคะ นี่ไงฟิโล เศรษฐีรวยทรัพย์ เศรษฐีเงินหนา ก็โตและแข็งแรงดีค่ะ เลดคองโก โตขึ้นมากเลย และนี่ก็ไม้แขวน ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง ว้าว มุมนั่งเล่นของเรา และนี่อะไรเอ่ย กับกาแฟถ้วยโปรด อือหือ อยากจะบอกว่า ฟินมากๆเลยค่ะ อีพี่ด่างขาว ต้นนี้สมบูรณ์เอามากๆเลย ดูสิ โชว์ใบแบบสมบูรณ์ โชว์ลวดลายที่โดดเด่นสวยงาม สมบูรณ์และแข็งแรง ดูเอ่ย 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 และนี่ฟิโล กามกุ้ง อวบอิ่มมากเลย สาวน้อยป่าแป้ง เทพนิมิต ก็ยังสวยงดงาม ลวดลายที่ วิจิตรการตาก็ยังสวยแข็งแรงเหมือนเดิมค่ะ มีอะไรน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนอีกนะคะ นั่นแน่ทุกคนเห็น อะไรไหมคะ ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดอกกระเจียวค่ะ เอาหัวฝังไว้ในดิน พอใกล้ฤดูฝน เขาจะแทงดอกขึ้นมาจากใต้พื้นดิน โชว์ดอกให้เราชื่นชมได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่า บ้านสวนไก่แก้วมีอะไรดีๆก็อยากบอกต่อทุกคน งดงามมากๆเลย ดอกกระเจียว ถ้าอยู่ในทุ่งนาเป็นแปลงใหญ่ๆ คงจะ สวยเลอค่ามากๆเลยนะคะ ถุงเงินถุงทองใบใหญ่แล้วค่ะ และนี่อีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆ หอเงินหอทองก็ใหญ่ขึ้นมากเลยนะคะ และเดี๋ยวพาไปชม ต้นบอนสีที่บ้านสวนไก่แก้ว ผ่าหัว และเอานำไป ปลูกไว้ในกระถาง แล้วก็อบเขาไว้ใน อุโมงค์ลับแบบนี้ ดูสิคะว่าการผ่าหัว ประสบความสำเร็จ ขั้นสูงสุดเลยค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นมากๆเลย เอามาฝากทุกคนในวันนี้ หวังว่า ทุกคนจะ มีความสดชื่นนะคะ ต้นไม้ยังต้องการน้ำ คนเราทุกคนแม้กระทั่งบ้านสวนไก่แก้ว ก็ยังต้องการกำลังใจเลยค่ะ ขอขอบคุณนะคะ FC ที่อยู่เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอด ครบรอบหนึ่งปีของบ้านสวนไก่แก้ว Channel ก็ขอให้บ้านสวนไก่แก้ว Channel และ FC ทุกคน มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการค่ะ ขอขอบคุณค่ะที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาโดยตลอด ขอฝากบ้านสวนไก่แก้ว Channel ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย